ไปดูกันที่ Google ครับ มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะครับ ของเหล่าคุณหมอที่ญี่ปุ่นฟ้องร้องบริษัท Google ครับ ว่าไอ้แอป Google Map เนี่ย ถ้าใครเคยใช้ก็จะเห็นไอ้แอป Google Map เวลาเราใช้ Map เนี่ยกดไปสถานที่ต่างๆกดได้นะครับพอกดเราไปที่สถานที่นั้นนะเราสามารถรีวิวสถานที่นั้นได้เลยนะให้กี่ดาวกี่ดาวก็ว่าไปแล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์อะไรลงไปก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นอยู่ใน Google Map นะฮะประเด็นก็คือว่าไอ้ความคิดเห็นเหล่านั้นเนี่ยเวลาคนดูความคิดเห็นหรือคอมเมนต์พวกนี้มันก็ต้องหรือพวกรีวิวเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณนิดหนึ่งว่ามันใช่ของจริงหรือเปล่า ปรากฏว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ครับที่คุณเหล่าคุณหมอเนี่ยทำงานกันอยู่เนี่ยที่โตเกียว District Court ก็มีการฟ้องกันไปนะฮะบอกว่ามันไม่แฟร์เลยที่มันจะมีนักรีวิวบางคนเนี่ยไปรีวิวแล้วเสียหายหายแล้วมันไม่เป็นความจริงอ่ะคุณหมอบอกมันไม่เป็นความจริงนะฮะและไอ้รีวิวเหล่านั้นเนี่ยมันก็ยังอยู่ตรงนั้นต่อไปนะฮะทำให้แบบทุกๆอย่างก็ถูกแชร์แชร์แชร์ไปได้เป็น word of mouth ทำให้เกิดความเสียหายกับโรงพยาบาลของเขานะฮะแล้วก็อีกหลายๆคลินิกหรือภาคส่วน ก็มีการรวมตัวกันแล้วกันนะครับมาฟ้อง Google นี่นะฮะแล้วก็เรียกร้องนะเป็นเงินประมาณ 1.4 million yen นะดูกันต่อไปครับ อันนี้คือสิ่งที่ Google โดนอยู่นะ ช่วงนี้รู้สึกจะดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะเพื่อนๆมีความเห็นยังไงฮะเรื่องของแอป Google ที่มีการแชร์กันนะ <laughs> มากมาย